สวัสดีครับ zelloep ก็ได้เดินทางมาถึง EP ที่ 9 นะครับ สืบต่อจาก EP 1 ถึง 8 จากป๊าป๊าจันถาวรนะครับ EP ที่ 9 วันนี้พบกับผมนงนุชเพื่อนไอทีเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอความอภัยไม่สะดวกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้อัดด้วย Reaper นะครับ ก็อาจจะยังไม่มีการใส่ sound หรือปรับแต่งใดๆนะครับ แล้วก็สื่อนี้ก็ไม่ยาวมากเท่าไหร่นะครับ ไม่ยาวมากแป๊บเดียวนะครับ ก็จะแบ่งเป็น EP EP ย่อยๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้มันยาวมากนะครับ ก็เลยต้องใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเค EP นี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างห้องนะครับ สร้างห้อง zelloep อุ้ย ขออภัยครับ สร้างห้องทำไงนะครับ เข้าไปที่ zelloep เลยครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ zelloep วันนี้ที่สอนอยู่เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เข้าไปที่ zelloep นะครับ
คุย
นะครับ กดกลับ
กลับปุ่มหน้าหลักปุ่มนงนุชเพื่อนเอส
ให้ปัดไปหาคำว่า ห้องสนทนานะครับ
ตัวเลือกประวัติต้องประวัติคุยประวัติบทประวัติการสนทนาใหม่ที่ติดต่อต้องสนทนา
และเมื่อเจอคำว่าห้องสนทนาแล้วก็กด double tap เข้าไปครับ 1 นิ้วเคาะ 2 ครั้ง แล้วก็ให้เพื่อนๆไปหาคำว่าเพิ่มห้องสนทนานะครับ
นงนุชเพื่อนค้นหาในตัวเลือกเพิ่มเติมต้องสนทนาประวัติย่อ
Media production on.
ประวัติย่อเชื่อมต่อ
Peanut.
6
ปัดมาก็จะมีห้องหลายๆห้องที่เราอยู่นะครับ ให้ปัดจนเจอคำว่าเพิ่มห้องสนทนานะครับ
ประวัติย่อยุติการเชื่อมคุยกันวันว่าประวัติย่อเชื่อมต่อต้องประวัติเชื่อมต่อเพิ่มห้องสนที่ผ่านมาเพิ่มห้องสนทนาปุ่ม
เจอแล้วก็1นิ้วเคาะ 2 ครั้งเข้าไปครับ
เพิ่มห้องสนทนา
โอเค แล้วก็ปัดไปหาคำว่าสร้างห้องสนทนาใหม่นะครับ
กลับปุ่มเพิ่มห้องสนทนาค้นหาห้องสนทนาสนใจสแกน QR ค้นหาห้องสนทนาสนใจเข้าร่วมห้องสนทนาค้นหาได้ที่นี่ปุ่ม
ตรงนี้สามารถหาห้องที่เราจะเข้าไปเล่นหรือจะเข้าไปจอยกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ
สแกน QR สร้างห้องสนทนาใหม่สร้างห้องสนทนาเองและเชิญเพื่อนเข้าร่วมคุณสามารถตั้งรหัสผ่านได้ปุ่ม
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สร้างห้องสนทนาใหม่นะครับ ก็1นิ้ว2แตะ2ครั้งเข้าไปครับ
Text box.
ก็เราจะเขียนชื่อห้องนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ห้องที่เราเขียนไปแล้ว ถ้า create ไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่าได้ไปสอบถามเพื่อนๆที่เขาเล่น zelloep มาก่อน ก็คือห้องที่เขาเคยสร้างไว้อยู่แล้ว ไม่สามารถสร้างซ้ำได้ หรือถ้าเราลบห้องไปแล้ว เราจะกลับมาใช้ชื่อเดิมก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเขียนชื่อห้องใหม่ หรืออาจจะเขียนไปแล้ว อย่างเช่น ทดสอบ อันนี้ผมเคยสร้างแล้วนะครับ แล้วก็จะลองกลับไปใช้ชื่อเดิมก็ใช้ไม่ได้นะครับ อย่างอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆจะสร้างห้องชื่อว่าทดสอบ เราก็ต้องใส่รายละเอียดนะครับ รายละเอียดนิดนึง อย่างเช่น ทดสอบเปิดห้อง ทดสอบโซโล่อะไรอย่างเงี้ยครับ คือตรงนี้ผมจะไม่สามารถสร้างห้องที่ชื่อว่าทดสอบได้แล้วนะครับ ผมก็จะใช้ชื่อห้องเป็นชื่ออะไรเดี๋ยว เป็นชื่อผลไม้ก็แล้วกันอะง่ายๆ ก็เขาก็จะมีช่องแก้ช่อง combo box นะครับ เอ้ย ช่องedit combo box นั่นมันของคอมพิวเตอร์ ขออภัยครับ <laughs> ช่อง edit นะครับ ให้เราเขียนชื่อเข้าไป แล้วก็เขียนชื่อเลยลงไปเลยนะครับ
สระอารอโอตอสระแอสระแอตอตอไม่หมุนสองอขอขวดงองอ
อ่ะ ผมจะลองสร้างชื่อห้องว่าแตงโมก็แล้วกันครับ
หอ
ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ
เปิดใช้งานแล้วชอสระโอสระโอไม่หมุนงองอ
อ่ะ ในเมื่อเราได้ชื่อห้องแล้วนะครับ คือปัดมาเขาก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยรายละเอียดค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อย่างเช่น ตั้งรหัสไหมลองปัดสำรวจดูได้นะครับ
Channel name. เปลี่ยนรูปปุ่ม เปลี่ยนรูป สร้างห้องสนทนากลับปุ่ม Item. ประเภท
ประเภท
แตงโม Text box. Editing. Channel name. เปลี่ยนรูปปุ่ม เปลี่ยนรูป เปลี่ยน แตงโม Text box. Editing.
แนะนำให้ปัดขวาดีกว่าครับ
ประเภท Item. 1 of ต้องการรหัส Item 1 of 4เปิดทุกคนคุยได้ Combo box.
อันนี้เปิดสามารถทุกคนคุยได้นะครับ อันนี้เราก็เลือกไว้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาครับ
ต้องการรหัสผ่าน Uncheck checkbox.
อันนี้เราจะใส่รหัสห้องไหมนะครับ เราจะใส่ก็ได้ เราจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ
มากขึ้น Button. Create. ปุ่ม
ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตรงนี้ ก็ลอง create ดูนะครับ
สอนกันแล้ว
นี่ถ้าเขา create ได้เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาจะเป็นอย่างนี้ ถ้าห้องไหนที่สร้างไม่ได้ เขาจะไม่ให้ create เลย กด create ไปก็จะไม่ขึ้นอะไรทั้งนั้นครับ ง่ายไหมครับ วิธีการสร้างห้องนะครับ โอเค EP นี้ก็มาสั้นๆ เข้าใจง่ายๆนะครับผม ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ และเจอกัน EP หน้า จะเป็นอะไรนั้นรอติดตามนะครับ ผมนงนุชเพื่อนไอทีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ